กันต่อที่ฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้าง อืมอันนี้ก็
โอ้อาร์เซนอลนี่
ฟอร์มดีหยุดไม่อยู่เลยนะ
ใช่ครับ ต้องเรียกว่าสม่ำเสมอสุดๆก่อนที่จะเจอกับสลาเวียปรากเนี่ย
ค่ะ
เป็นชื่อที่เวลาผมพูดผมต้องตั้งสติทุกครั้งสลาเวียปราก
สลาเวีย สลาเวียปรัก
นะครับก่อนหน้าที่เจอแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้นะ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอาร์เซนอลโดนยิงตรงกรอบครั้งเดียวในรอบ สี่ เกม ไม่ใช่ไม่แค่ไม่เสียประตูนะฮะ
อืม
โดนยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ความหมายคือเขาเล่น defense ได้อย่างเหลือเชื่อสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ปราบสี่เกมติดเลยครับ ชนะแบบสบายๆครับ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ได้ประตูจากจุดโทษก่อนนะครับ นาที สามสิบสอง เป็นบูกาโยซาก้านะครับหลังจากนั้นก็หนีเป็น สองศูนย์ ครับ ตอสซาเปิดให้มิเกลเมเรโนนี่คือนักฟุตบอลที่ผมมองว่าเก่งมากๆ ตั้งแต่ตอนยูโรนะครับหลังจากนั้นก็มิเกลเมเรโนเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขากับแม็กอลิสเตอร์ใครโหม่งเดียวนะฮะ โหม่งเต็มหัวเข้าไปเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับ ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่สองของตารางนะครับ เก็บชัยชนะ สี่ เกมรวดในลีกเฟสนะครับ แต่ว่าในลีกเฟสปีก่อนเนี่ยมันก็เห็นแล้วว่าที่สองที่สามที่สี่ เวลามาจับไขว้มาเนี่ย มันจะเจอไอ้ทีมที่ผลงานไม่ดี
ใช่
มาเจอทีมใหญ่เหมือนเปเชแบบนี้ก็ได้นะครับพอหลังจากจบเกมครับ
อืม
ปืนใหญ่ทาบสถิติทีมอังกฤษ ชนะและเก็บคลีนชีตแปดเกมติด
อืม
เกมรับสุดแข็งแกร่งจริงๆนะครับทุกรายการเนี่ยเทียบเท่าประวัติศาสตร์ของสโมสร
สุดยอด
หนึ่งเก้าศูนย์สาม ฮะ โอ้โห แล้วก็ถ้าเป็นลีกอังกฤษนะครับ คือ Preston North End ครับ หนึ่งแปดแปดเก้า ครับ
โอ้โห
โอ้โห ลิเวอร์พูลเคยทำได้ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เมื่อ หนึ่งร้อยห้า ปีที่ผ่านมาครับ ชัยชนะ แปด นัด แล้วก็คลีนชีตนะครับ ของอาร์เซนอลคือโอลิมเปียกอส เวสต์แฮม ฟูแล่ม แอตเลติโกมาดริด คริสตัลพาเลซ ไบรตัน เบอร์ลี่ แล้วก็ปรากล่าสุด ดูครับ ไม่เสียประตูเลยนะครับ เป็นฟอร์มการเล่นที่เข้าขั้นเทพจริงๆครับ ของมิเกลอาร์เตต้านะครับ
อืม
โอ้โห นี่ใครที่เคยบอกว่าจะให้ปลดเขาเนี่ย คุณต้องปิดปากสนิท
สุดยอดเนาะอาร์เซนอลอ่ะ
คือแบบ masterpiece มากนะครับ เกมต่อไปของปืนใหญ่ครับ จะเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับ
ครับ
โอ้โห ก็ถือเป็นงานใหญ่เพราะว่า
อืมซันเดอร์แลนด์มาดีนะช่วงนี้
คุณต้องใช่ต้องต้อนรับกรานิตชาก้ากลับมา ทีมงานตามคุณเสถียรได้ไหม โอ้โห
<laughs> เอาคุณเสถียรมาออก สปอร์ตคลับสิ
นี่แก้วกาแฟใบนั้นยังอยู่ไหมฮะเนี่ย
<laughs> นะคะ
ต้องเอิดอย่างหนัก
ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่งสถิติที่เกิดขึ้นในเกมนี้ด้วยนะเป็นแม็กซ์
ครับ
ดาวแมนนะคะ ที่เป็นกอง
ดาวรุ่งใช่ไหมฮะ
ดาวรุ่งของอาร์เซนอลทำลายสถิติค่ะ เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สิบห้า ปี สามร้อยแปด วัน
อืม
คุณพระ สิบห้า ปี แกก็ไปอีกสองปี สองสามปี
ทำบัตรประชาชนได้แป๊บเดียว
เออ นั้นเป็นตัวสำรองนะคะ ลงแทนทรอสซานาทีที่ เจ็ดสิบสาม ค่ะ สถิติเดิมเนี่ยคือทางด้านของยุซุฟาบูโกโก้นะคะที่เล่นตอนนั้นเนี่ย
อืม
สิบหก ปี สิบแปดวัน
ดอร์ทมุนด์ไหมฮะ
อืม นะคะ
ครับ
ก็ โอ้โห มูโกโก้ตอนนี้ก็อยู่กับโคเปนเฮเกนนะ
อืม
ส่วนดาแมนก็ยังมีลุ้นทำสถิติอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเป็นตัวจริงแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นลามินยามาลค่ะ สิบหก ปี แปดสิบสาม วัน อ่ะน้องยังมีสิทธิ์ลุ้นนะ
อืม ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อาร์เตต้าก็ชมลูกทีมบอกว่า โอ้โห สุดสม่ำเสมอเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บอกมิเกลเมริโน่นี่สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับ ซื้อมาเป็นกองกลาง ถ้าวันไหนมีปัญหาก็ไปแก้ไขกองหน้าได้
อืม
เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็โหม่งเข้า
ค่ะ
<laughs> คุ้มค่าจริงๆนะครับ แล้วอาร์เตต้าเนี่ยผมว่าต้องต้องชมเขาเรื่องเขากับทีมซื้อขายนะ ตาเหี่ยวมากนะครับ
อืม
ซื้อซูบิเมนี่มาก็เป๊ะ ดูดิแคนไรท์ก็เป๊ะ น่าจะพลาดแค่เคสเดียวที่ใหญ่ๆเลยคือตอนลาฮิมสเตอร์ลิงอ่ะ <laughs> ที่ยืมมาแสนห้าจ่ายค่าเหนื่อยอ่ะ
อืม อืม
นะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ
ค่ะ